รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัททีวีดีโฮลดิ้งจำกัดมหาชน ขอเสนอรายการปากท้องคนไทย
Fake news จะเป็นเรื่องของการที่เราเห็นข่าวแพร่สะพัดเยอะแล้วก็จะไปเอา เอ ไอ เก็บข้อมูลใน Data ในพวกสื่อโซเชียลทั้งหลายเอามาดึงว่าเรื่องไหนคนพูดมากที่สุดก๊าซเรือนกระจกพวกนี้มันก็คือทำหน้าที่ในการป้องกันความร้อนจากดวงอาทิตย์เข้า
อืม
ค่ะ
มาโลกเราส่วนหนึ่งพอมีก๊าซเรือนกระจกของบ้านเราเองผลิตขึ้นมาเด้งขึ้นไปแล้วก็ติดลงมาใหม่
ก็คือทะลุออกไม่ได้
เหมือนเรา ใช่ทั่วออกไม่ได้ล่าสุดที่ญี่ปุ่นนะภูเขาไฟฟูจิ
อ้อ
ที่ปกติจะต้องมีหิมะคลุมแล้ว
ปกคลุม
อันนี้ไม่มียังไม่มาเลยศูนย์ดิจิทัลชุมชน
ครับ
คือทุกชุมชนต้องมีศูนย์เนี้ยกระจายอยู่มีคนสอน อยากเรียนรู้เรื่องอะไรก็มาได้เลยประเทศไทยเราเนี่ยโดนหลอกลวงไปอันดับต้นนะรองมาเป็นฮ่องกงเคยมีประมาณคาดว่าประมาณล้านสายนะบัญชีม้าเนี่ยที่เกิดขึ้นประมาณเกือบสี่แสนแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการปากท้องคนไทยค่ะ เป็นรายการที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวเศรษฐกิจแบบง่ายๆที่ชาวบ้านรู้เรื่องสำล้อเครื่องเข้าใจค่ะ และเราจะมาเจอกันเป็นประจำแบบนี้เลยนะคะ ทุกวันจันทร์ตั้งแต่ สามทุ่มไปจนถึง สี่ทุ่มค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันทรายสุพัชระไตรวิจิตรศิลป์ พี่ออโต้วสันต์มนประเสริฐ และแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณเนวินช่อชัยทิพย์ อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณวินนะครับมามาพูดคุยกันนะ
สวัสดีครับ วินครับ
วันนี้มีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับน้องสาย
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องที่เออหลายคนกำลังเจอกันอยู่
ค่ะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์
กลัวมาก
ขยันกว่าเรา จริงๆคุณวินเนี่ยดูแลเรื่องของศูนย์
อืม
call center เรื่อง Fake News เนี่ยมาในกระทรวงดีอีหลายรัฐบาลแล้วเหมือนกัน
ก็จริงๆก็ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วนะครับก็ตั้งแต่พี่บีพุทธิพงศ์
ครับ ครับ
ท่านท่านก็จัดตั้งศูนย์ขึ้นมาช่วงนั้นที่เรา พอท่านรับตำแหน่งก็เข้ามาเสร็จก็เห็นว่าช่วงนั้นมันมีข่าว fake news เยอะแล้วไม่มีคนจัดการเราก็เลยจัดตั้งศูนย์ขึ้นมาแล้วท่านก็ให้ผมก็เข้าไปช่วยดูแล
อ่า ครับ อ่าฮะ
ในการขับเคลื่อนด้วย
จริงๆแล้วศูนย์นี้เนี่ยอืมเป็นศูนย์ที่ทำอย่างไรจะไม่ให้คนไทยตกเป็นเหยื่อ คือทุกคนมีปัญหาจะโทรไปร้องเรียนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อจริงๆศูนย์ fake news ตอนแรกเริ่มต้นก่อนนะฮะ fake news จะเป็นเรื่องของการที่เราเห็นข่าวแพร่สะพัดเยอะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะไปเอา เอ ไอ เอาพวก social listening ก็คือเป็นการเก็บข้อมูลใน Data ในพวกใน สื่อโซเชียลทั้งหลายเอามาดึงว่าเรื่องไหนคนพูดมากที่สุด
อืม
อ๋อ เรื่องไหนคนถูกหลอกมากที่สุดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็เริ่มต้นก่อนว่าเป็นเรื่องอะไรก่อนสำคัญในเช่นว่าเรื่องของเศรษฐกิจใช่ไหมฮะจะเห็นว่าคนจะเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วเขาก็จะเริ่มจับเข้ามาแล้วเพื่อจะมาประกาศว่าเนี่ยเป็นข่าวปลอมแ
อืม อ
อ๋
ต่ถ้าเกิดว่าเรื่อง
ืม
อ
ของ อ่าการช่วยเหลือโดนหลอกเนี่ยมันจะเป็นอีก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 ศูนย์หนึ่ง
อีกพาร์ตหนึ่ง
อ๋
ใช่ครับ
อื
นั้น
ม
อ
นั้นเรื่อง call center เนี่ยมันเกิดมาทีหลัง
ค่ะ
จาก fake news นะครับ
อ๋อ แสดงว่าเหมือนหน่วยงานนี้คือทำหน้าที่คัดกรองว่าข่าวไหนจริง
อืม
ข่าวไหนไม่จริง
ใช่ครับข่าวบิดเบือน
อ
อืม
ไหมืมีสาม
ม
ค่ะ
มีสามอย่างฮะคือข่าวข่าวปลอมเลย
ค่ะ
อันที่สองคือข่าวบิดเบือน
อา
แล้วก็
อืม
ข่าวจริงแล้วก็จะบอกว่าอ่ะเชื่อได้นะสแตมป์ให้ว่านี่ข่าวจริง
ค่ะ
ครับ
นะครับ
และปริมาณของข่าวเหล่านี้มันเยอะมากน้อยแค่ไหนในแต่ละวัน
อืม
แต่ละวันน่ะครับ
โหจริงๆมันมันมหาศาลครับวันหนึ่งเป็นหลายๆน่าจะเป็นแสนเพราะทุกคนพิมพ์มาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะมาคัดกรองกันแล้วก็จริงๆแล้วพอสรุปมาได้เนี่ยอาจจะเหลือแค่หลักพัน
อืม
หลักพันก็ยังหนักนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ทุกคนต้องมานั่ง เขาเรียกว่าตรวจสอบ
ค่ะ
ครับ
ข่าวปลอมก็คือเวลามีเสร็จปุ๊บเราต้องตรวจสอบกับหน่วยงานส่วนกลางไม่ใช่เราบอกเองว่าเราจริงหรือปลอม
อืม อือฮึ
ค่ะ
ทางทางกระทรวงดิจิทัลเขาก็ต้องมีการประสานกันใช่ว่าถ้าเกี่ยวเรื่องสุขภาพ
ครับ
ก็ต้องให้ทางติดต่อทางกระทรวงสาธารณสุข
อื
ว่า
อืม
ม
เรื่องนี้ช่วยตรวจสอบทีนะว่าใช่ถูกต้องถูกต้องไหมอย่างข่าวช่วงนั้นมีเรื่องโรคระบาดมาที่เป็นเรื่องข่าวไอ้ที่เป็นอะไรวะนะ
อ๋อ โควิด
ไม่ใช่เป็นเรื่องของม้าติดเชื้ออะไรเงี้ย
อ๋อ โรค
อ๋อๆ ๆ ๆ
โรคประหลาดโรคเชื้อโรคระบาดของม้าฮะ
ประหลาดๆอา
อ๋อ
เหมือนปล่อยข่าวออกมาให้กลัว
เราก็ต้องติดต่อปศุสัตว์ต่อว่ากรมปศุสัตว์อะเรื่องนี้จริงหรือปลอมหรือว่าให้เขาบอกมาว่าถ้ามันถ้ามันไม่จริงแล้วมันที่จริงคืออะไร
อ๋
ค่ะ
มันก็ต้องมีการผ่านคือเราไม่ใช่เราใช้หลักสากลฮะเพราะว่าจะมีศูนย์ไอ้เรียกว่าต่อต่อต้านข่าวปลอมทั่วโลกอยู่แล้ว
อ อ๋
อืม
เราก็จะใช้โปรโตคอลตามเขา
อ
แล้วอย่างงี้ในวัน ๆ หนึ่งมีข่าวเข้ามาเป็นแสน ๆ ข่าวอะค่ะ โดยปกติแล้วข่าวจริงหรือข่าวปลอมเยอะกว่ากันน่ะคะ
จริงๆแล้วก็ มันคือคือผลของเรามันจะเป็นการดูแลข่าวปลอมเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยข่าวจริงเราก็จะอาจจะแบบดูแล้วมันแปลกๆก็จะอาจจะ
อืม
detect มาแค่ไม่เยอะมากครับ
อืม อือ
เราจะกวาดจากโซเชียลใช่ไหมอาจจะ Facebook คุยกันว่าไงออนไลน์คุยกันว่าไงก็จะดึงมาเฉพาะ เพราะถ้าทำหมดก็ไม่ไหวแต่ข่าวมันเยอะมากครับจริงๆเราต้องพยายามมากรองก่อนว่า
อืม
เหลือสัก พันหนึ่งแล้วก็กรองมาย่อยๆต่ออีกทีหนึ่ง
อือฮึ
อืม
พอกรองเสร็จใช้เวลาส่งให้เจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยงานอีกกว่าจะตอบกลับมามันใช้เวลา
ค่ะ โดยปกติแล้วอะค่ะ ข่าวที่มักจะปลอมแล้วคนอย่างเรา ๆ หลงเชื่อ
ครับ
มากที่สุดเลยจะเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ?
โอ้ยจริงนะเรื่องสุขภาพเลยครับ
สุขภาพ
สุขภาพมันมันยัง
เออ
อย่างเงี้ยอย่างเช่นว่ามีช่วงหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยขอโทษนะคือ
ไงบ้างคะสุขภาพ?
ทานน้ำปัสสาวะแล้วจะแข็งแรง
เออเคยได้ยิน
อ่าเรื่องนี้เคยได้ยินไหมฮะ
เออค่ะ
ดื่มน้ำปัสสาวะดื่มฉี่
คือน้ำปัสสาวะแล้ว คือ
อืม
เออ
จริงๆอย่างเราเองอ่ะเราอาจจะรู้สึกมันไม่แต่คนบางทีชาวบ้าน บางทีก็มีมันมีจริงๆฮะที่ผมว่าอย่างเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันยังไงต้องตรวจสอบดีๆก่อนแต่ชาวบ้านบางทีก็มี
ค่ะ
แล้ววัตถุประสงค์ของข่าวพวกนี้ออก
นะครับ
เออ
มา ปล่อยมาเพื่ออะไรอะครับ?
เออจริงๆเขาก็ต้องแบบอาจจะแค่ว่าประกาศมาเพื่อให้รู้สึกว่าเออ ต้นข่าวว่ามีความน่าเชื่อถือไหมเหมือนคนที่ชอบผลิตข่าวมาเยอะๆ ซึ่งไอ้ข่าวพวกนี้บางทีคนที่ปล่อยข่าวปลอมมาบ่อยๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความผิดอะไร
ค่ะ
ถูกไหมฮะเราแต่หลังๆก็จะเริ่มมีพรบการที่ใส่ข้อมูลเท็จเข้าไปใน
อ๋อ
ระบบออนไลน์ความจริง
เนี่ย อย่างล่าสุดนะ
อืม
ก็คือมีข้อมูลจาก เอ่อ ดี อี นี่แหละ เรื่องศูนย์ข่าวปลอมก็จะแถลงทุกเดือน
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
อย่างล่า ล่าสุดเนี่ยมีสี่อันดับ เอาอันดับต้นๆแล้วกัน อันดับหนึ่งคือเรื่องของเหยื่อจาก call center
อา
อืม
ลงทะเบียนขอรับเงินคืน สาม ช่องทางผ่านเพจ ศูนย์ช่วยเหลือเหยื่อมิจฉาชีพทางออนไลน์
อืม
อันนี้คือปลอมนะ
ปลอม อาอันดับ
หรือ
บอกเลย
หนึ่ง
อ่า อันดับสองนี้เปิดให้ลงทุนในธุรกิจค้าปลีกร้านสะดวกซื้อเริ่มต้น หนึ่งพันสองร้อย บาท
อา
ผลตอบแทน สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ขีดเส้นใต้ว่า
โอ้โฮ ค่ะ
กำกับโดยกลต
อืม
คือข่าวปลอมแล้วก็การหลอกลวงมันก็จะเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ
อ๋อ เชื่อมโยงเหมือน call center เหมือนกัน
ก็บางทีมันคนปล่อยข่าวปลอมมาบางทีเขามีจุดประสงค์อย่างที่บอก
ค่ะ
ก็คืออ่าเฮ้ยให้คุณกดเบอร์ให้เบอร์นี้นะ
กดลิงก์
กดลิงก์เข้าไปดู
กดลิงก์เบอร์นี้นะเขาใช้เสร็จปุ๊บเข้าไปเนี่ยคุณอาจจะไปกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเปิดเผย
ค่ะ
อืม
ข้อมูลส่วนตัวเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
สุดท้ายเขาก็เอาไปใช้งานต่อได้
อย่างนี้ต้องป้องปรามยังไงฮะ
ก็จริงๆตั้งแต่ยุครัฐบาลที่แล้วนะครับก็จะมีการจัดการเรื่องศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมใช่ไหมฮะมีศูนย์จัดการแก้ปัญหาธุรกรรมเรื่องออนไลน์ก็โดย
ครับ
เอ็ดด้า เขาเป็นหน่วยงานของภายใต้กระทรวงดิจิทัลในการที่จะออกกฎหมายด้านดิจิทัลต่างๆแล้วก็จะมีศูนย์เนี้ยช่วยการช่วยเหลือบางทีว่าเราซื้อของไม่ตรงปกบ้าง
ค่ะ อืม
อืม
เบอร์หนึ่งสองหนึ่งสองคล้ายๆพิซซ่านิดนึงสิบเอ็ดสิบ
อืม
<chuckles>
สองอันนี้หนึ่งสองหนึ่งสอง
ๆอะฮะ
ค่ะ
อะฮะ
ช่วงนั้นก็เราก็ทำกันหนักก็คือประสานงานกับ Facebook ประสานงานกับอะไรต่างๆที่เวลาส่วนใหญ่อะจะเล่าให้ฟังว่าเราอะเป็นประเทศต้นเลยนะฮะประเทศแรกๆเลยที่มีเขาเรียกว่าโซอะไรนะ social commerce
ค่ะ
เหมือน Facebook เขาต้องมาเปิดให้เราซื้อของบนแพลตฟอร์ม Marketplace ได้
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเพราะเราคนไทยเราเข้าถึงดิจิทัลได้เร็วมาก
อ
อืม
แต่นั้นเขาก็เลยมาทำว่าเออเราเล่น
ืม
Facebook กันเยอะมากเลยแล้วเขาเลยต้องมาเปิดไอ้ช่องทางการซื้อขายบนของเรา
ค่ะ
อย่าง TikTok เหมือนกันสมัยก่อนไม่มีตอนนี้ก็มีการซื้อขายบน TikTok ได้แล้วอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยการจะตรวจสอบอะยาก
ใช่ อืม
อืม
จะเอาเงินไปแล้วก็โอนเงินเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็เรียบร้อยเลยฮะ
อืม
อา แล้วอย่างงี้ถ้าอย่างประชาชนอย่างเรา ๆ อะค่ะ จะมีวิธีการตรวจสอบไหมคะว่า ข่าวไหนปลอม ข่าวไหนเชื่อได้ เชื่อไม่ได้ แบบเนี้ยค่ะ
ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเขาจะมีเข้าไป search ได้ในระบบ
ครับ
เข้าไปลงลงทะเบียนไอ้
อา
ไลน์ ก็ได้ฮะ
ค่ะ
ไลน์ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมจะมีเป็น ไลน์ Official อยู่
ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมอืมค่ะ
เอ๊ะใช่ครับ ก็เข้าไปได้เลยฮะเข้าไปแล้วก็เวลาพิมพ์อะไรก็พิมพ์เข้าไปถามได้ว่าตอนนี้ข่าวเรื่องอะไรหรือไม่เราก็อาจจะต้องง่ายๆสุดอาจจะ Google ก็ได้ผมว่า Google นี่สากลที่สุดและง่ายที่สุดแล้วจริงๆยึดหลักง่ายๆฮะสามสอหนึ่งก็คือสังเกตแล้วก็อะไรศึกษาต่อ
อือฮึ
อืม
ศึกษาคือเรื่องสำคัญมากคือเอ๊ะใช่หรือเปล่าแล้วศึกษาก็คือค้นคว้านิดนึงจริงหรือไม่จริงก็จะพยายามตั้งโครงการมีอะไรทำเรื่องดิจิทัลวัคซีนคือให้เรามีภูมิคุ้มกันด้านดิจิทัลได้
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งเราต้องทำตั้งแต่เด็กเด็กคือเด็กประถมเด็กอนุบาลเลยฮะ
อืม
ก็คนละคนละเรื่องนะแต่เขาว่าในการสื่อสารเนี่ยก็คนละมิติแต่ว่าถ้าเด็กๆก็จนถึงผู้ใหญ่
ครับ
ผู้ใหญ่นี่จะเขาบอกว่าจริงแล้วจะว่า ผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นผู้ที่อาจจะแชร์เร็วที่สุด ตอนเช้าๆแทนที่จะสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคาร
ครับ
ใช่
เราก็แชร์ก่อนเลย
จะส่งมาแล้ว
นี่ฉันเป็นมีเป็นคนผู้นำในการส่งเข้าไปในแชทไลน์อะไรเงี้ยในกลุ่ม
<chuckles> ค่ะ
อะไรเงี้ยก็จะเป็นคนแรกดังนั้นคนเราก็เห็นแล้วก็ส่งต่ออะไรเงี้ยก็จะเป็นในไลน์กลุ่มเนี่ยจะเยอะที่สุด
โทรเข้ามาเป็นแก๊งคอลเซนเตอร์เป็นอะไรพวกเนี้ยค่ะ เรา เรา เราก็สามารถที่จะครอบคลุมในส่วนนี้ด้วยไหมคะ
ที่จริงอ่า call center เนี่ยจะเป็นเรื่องทีหลังฮะ
อ๋อ
คือจริงแก๊ง call center ช่วงนั้นน่ะเราก็เริ่มเกิดปัญหานี้ขึ้นมา ก็พยายามหาทางว่าจะแก้ยังไง ซึ่ง
ครับ
อืม
มันก็มีแพลตฟอร์มต่างประเทศที่เขาเข้ามาคุยว่า
อืม
ทำยังไงจะใช้เทคโนโลยีในการตรวจจับ
อืม
เพราะปกติเนี่ยคนหนึ่งคนสมมติว่าอยู่ดีเบอร์เนี้ยเขาโทรเข้ามาปกติถ้าเกิดว่าคนไม่ได้เกี่ยวไม่เกี่ยวข้องกันเลยงั้นคนคนนึงโทรหาคนนึงเป็นพันๆคนในในวันเดียว
ค่ะ อา
มันแปลก
แปลก
แล้วคนพวกนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเลยคือเขาจะ
เอไอมา
เออๆๆ
มีเทคโนโลยีในการจับเป็นเทคโนโลยีของเมืองนอกฮะก็คือใช่ไหมอ่ะให้คนนี้โทรมาหาวันวันนึงเป็นพันๆนั้นมันแปลกมากเลย
ช่วยจับอืม
แปลก
เออ
ค่ะ
แต่ว่าวันเป็นร้อยๆโดยที่คนพวกนี้ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะ
อืม
detect มาได้แล้วก็เอามาตรวจสอบแต่จริงๆแล้วมีวิธีนึงง่ายๆนะฮะ
ครับ
แอปนี้มันมีอยู่ในโหลดได้เลยคือ Who's Call
อืม อืม
ทุกคนอาจจะได้ใช้แอป
ค่ะ
Who's Call เนี่ยก็คือแบบเวลาโหลดมาเสร็จปุ๊บทุกคนจะเป็นคนถ้าใครได้รับโทรศัพท์รู้แล้วว่าเนี่ยบันทึกได้ว่าเนี่ยมิจฉาชีพแล้วมันจะแชร์กันอื่นเวลาเด้งขึ้นหน้าจอเอ้ยมิจฉาชีพนะมันช่วยได้ฮะ
อ๋อ
อืม
อาจต้องลงแอปนี้เพิ่มไหมแต่ผมไม่ได้ช่วยขายของนะไม่ได้มีอะไรเลยแค่ว่า
อืม
<laughs>
มันช่วยได้ในการ
<chuckles>
detect
ครับ อา
ค่ะ อ๋ออันนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะคะ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราทุกๆคนค่ะต้องระมัดระวังให้เป็นอย่างดีเลยเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ แต่มีหนึ่งอย่างค่ะที่อยากจะบอกเลยว่าให้ทุกคนนั้นไม่โดนหลอกแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้ ที วี Direct เรามีตัวช่วยดีๆนะคะ ในการจะช่วยพี่น้องเกษตรกร เรื่องของการเพาะปลูก ใครตอนนี้ที่มีปัญหาผลผลิตน้อยนะคะ ไม่ได้ตามเกณฑ์ที่ต้องการ เปิดใจลองดูค่ะกับกอแก้ว เป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองนะคะ วิธีการใช้งานง่ายมาก เรามีมาทั้งแบบชนิดน้ำและชนิดผง ซึ่งชนิดน้ำนะคะ ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร สามารถผสมน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตรค่ะ ส่วนแบบซอง หนึ่ง ซอง สามารถผสมต่อน้ำ หนึ่งร้อย ลิตรได้เลย แล้ววิธีการใช้ก็ง่ายเช่นเดียวกัน พอผสมเสร็จแล้วพ่นไปเลยค่ะ ตามใบตามดอกตามผลนะคะ แล้วมาเช็คดูผลลัพธ์กัน ผลลัพธ์ที่ได้ พี่น้องเกษตรกรหลายคนยืนยันแล้วว่าพึงพอใจ ฟังแบบนี้แล้วค่ะ ใครอยากได้นะคะ รีบโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันแป๊บเดียวค่ะ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวน่าสนใจอื่นๆ ให้ได้ติดตามกันค่ะ
ปกติไอ้ก๊าซเรือนกระจกพวกนี้มันก็คือทำหน้าที่ในการป้องกันความร้อนจากดวงอาทิตย์เข้ามาโลกเราส่วนหนึ่งพอมีก๊าซเรือนกระจกของบ้านเราเองผลิตขึ้นมาเด้งขึ้นไปแล้วก็ติดลงมาใหม่
ค่ะ ก็คือทะลุออกไม่ได้
เหมือนเรา ใช่ทั่วออกไม่ได้ล่าสุดที่ญี่ปุ่นนะภูเขาไฟฟูจิ
อ้อ
ที่ปกติจะต้องมีหิมะคลุมแล้ว
ปกคลุม
อันนี้ไม่มียังไม่มาเลยการทำก็คือทำ vertical garden สวนแนวตั้ง
Vertical Garden
อ๋อ